ชื่อนิวอายุ 25 ตอนนี้เป็น Aupair อยู่ที่อเมริกา นี่เราเอง นิวบินมาที่อเมริกาวันที่ 14 ธันวา ปี 2021 นะคะ แล้วก็บินมากับสายการบินของเกาหลีเป็น Korean Airlines สักอย่างนะคะ ก็คืออาหารดีมาก แอร์ก็สวยก็หล่อเหมือนแบบอยู่ในซีรีส์เลยอะทุกคน แล้วก็ในลูกเรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกาหลีที่เขาบินมาที่อเมริกา นิวไปลงที่ซีแอตเทิลแล้วก็ต่อเครื่องมาที่พอร์ตแลนด์อีกทีนึงนะคะ เพราะว่านิวอยู่ที่ออริกอน ความประทับใจแรกนะทุกคนก็คือบนเครื่องบินเลยก็คือแอร์ดีมากๆ เราชอบแบบสวยงาม เห็นแล้วแบบสบายตา เขาก็จะชอบมาคุยกับเรา แล้วเขาก็จะมาถาม คนที่หนึ่งมาถามเป็นภาษาเกาหลี แล้วก็รู้ว่าโอเคเราไม่ใช่เกาหลี คนที่สองมาก็มาพูดเกาหลีกับเราอีก คนที่สามมาก็มาพูดภาษาเกาหลีกับเราอีก ก็คือเราบินจากไทยมาที่เกาหลีแบบ3ชั่วโมง แล้วก็จากเกาหลีมาที่ซีแอตเทิลอีก10ชั่วโมง ก็คือเราอยู่กับแอร์ที่เป็นคนเกาหลีที่เขาจะชอบมาทักมาคุยกับเราเป็นภาษาเกาหลีอะ ก็ไปลงที่ซีแอตเทิลแล้วก็เจอกับตม.ที่นั่น ตม.เขาก็ไม่ได้ถามยากอะไร แล้วเราก็เตรียมเอกสารครบทุกอย่าง มันก็มีที่คนข้างหน้าเราแบบเชิญเข้าห้องดำอะไรเงี้ย เราก็พยายามแบบเฉยๆ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันมีเอกสารทุกอย่าง ก็มั่นใจแล้วก็ไปต่อคิว ตอนผ่านตม.ชิลมาก ง่ายมาก ไม่มีปัญหา แต่ปรากฏว่าตกเครื่องจากซีแอตเทิลจะมาพอร์ตแลนด์จ้า คือทุกคนสนามบินมันกว้างมาก แล้วมันต้องขึ้นรถไฟจากสายนี้ไปสายนี้ถึงจะไปโผล่ที่เกตนั้นเกตนี้ทีเนี้ย เราก็ไปตามเอกสารที่ไม่ใช่เอกสารตามตั๋วที่เขาให้เรามาตั้งแต่แรก เราก็โอเคไปตามนั้น แล้วเราก็ถามแอร์ที่มาจากสายการบินเดียวกันกับเราอะแล้วครั้งหนึ่งเขาบอกว่าโอเคเธอไปที่นี่นะ โอเคไป เราก็ขึ้นรถไฟใต้ดินไป ครั้งแรกขึ้นผิด แล้วก็ <laughs> วนมาขึ้นอีกครั้งที่สอง แล้วก็ไปนั่งรออยู่ที่หน้าเกตอะนานมากแบบ1ชั่วโมง แล้วก็เอ้าทำไมไม่มีใครมาที่นี่เลย ทำไมมีแค่เรา แล้วก็มีฝรั่งเข้ามานั่งคุยกับเราถามว่ามาจากไหนจะไปไหนหรอ จะไปเขาถามว่าจะไป ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ แต่มันไม่ใช่ปลายทางที่เราจะมา ก็นั่งคุยกับเขาอยู่ตั้งนาน แล้วเขาก็จนขึ้นเครื่องไปแล้วอะ ทีนี้ พอมันมีพนักงานผ่านไป1ชั่วโมงอะทุกคนมีพนักงานมายืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ เราก็เลยเข้าไปถามเขาว่า ฉันรอตั้งนานแล้วทำไมถึงยังไม่เห็น gate เปิดสักที เขาก็เลยเอาไปเช็คให้แล้วก็บอกว่า sorry ma'am แบบ คือเครื่องอะมันออกไปตั้งแต่1ชั่วโมงที่แล้วแล้วแบบ what แล้วทำยังไงก็ยืน อยู่ตรงนั้นแล้วก็ถามเขาว่าฉันต้องทำยังไงต่อ <laughs> เขาก็เลยบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวออกตั๋วให้ใหม่ก็คือแบบ โอ้ ออกตั๋วให้ใหม่แบบดีมากเลยทุกคน แล้วก็ไม่ได้จ่ายตังค์เพิ่มสักบาทด้วย ตอนนั้นก็ส่งข้อความบอก host ว่าเออฉันตกเครื่อง <laughs> แล้วก็เขาออก ตั๋วให้แล้ว host ก็ไปรอที่สนามบินแบบรอประมาณ 1-2 ชั่วโมงเลยอะเพราะว่าเราดีเครื่องเขาไม่ได้ delay หรอก ตอนแรกบอก host ว่าเครื่อง delay แต่ไม่ คือเครื่องเขาออกตามเวลา แต่ว่าเขาเปลี่ยนในเว็บไซต์ ซึ่งเราอะไม่รู้เรื่อง เราก็ถือแค่ตั๋ว แล้วก็ไปนั่งรอแบบ ตั้งนานอะ โอเคหลังจากเจอผู้ชายคนหล่อคนนั้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ไปใหม่ ไปขึ้นรถไฟใหม่ แล้วก็ ไปที่ gate ใหม่ที่เขาจองให้ ก็ไปนั่งรอแค่ ไม่นานทีนี้ก็แป๊บเดียว แล้วเราก็ได้ ขึ้นเครื่องและ มาที่ลงที่พอร์ตแลนด์แล้ว host ก็ไปรับ host น่ารักมากไปรับ แล้วน้องก็แบบ วิ่งมากอดเราตั้งแต่วันแรกเลยอะ ก็พากันไปหลังจากที่ รับเสร็จก็พากันไปกินข้าว มื้อแรกของเราก็เป็น หม้อไฟเกาหลีนะคะ เป็น hot pot สักอย่างหนึ่งได้เยอะมาก ก็ตาม step กินไม่หมดแล้วก็ห่อนะคะ ใส่เขาจะมี box ให้ทุกร้านถ้าเราบอกว่าจะห่อเขาก็จะเอามาให้เราตักเอง แล้วก็ไม่มีถุงให้นะคะ เราก็ถือกลับบ้านอย่างนั้นเลย นิวบินวันพุธตอนตี 1ก็คือตี 1ของวันพุธออกจากกรุงเทพ แล้วก็บินย้อนเวลากลับประมาณบินทั้งหมดประมาณ 15 ชั่วโมงมั้งต่อเวลารอเครื่องเวลาอะไรด้วย ก็เยอะอยู่ แล้ว มาถึงที่นี่จะเป็นประมาณ ถ้าไม่ตกเครื่อง <laughs> ก็จะถึงที่นี่ประมาณบ่ายโมงของวันพุธ แต่ว่าตกเครื่อง <laughs> เราก็ รอไปอีกก็มาถึงประมาณ 5 โมง ถึงที่พอร์ตแลนด์มั้ง แล้วก็กว่าจะกลับมาถึงบ้าน พอมาถึงนะคะ host น่ารักมาก host ให้เริ่มงานอาทิตย์ถัดไปเลย ก็คือเรามีเวลาปรับตัวกับ เวลากับอากาศอะไรอะ ประมาณ 3-4 วันก็คือได้พักเยอะมาก สำหรับการมาเป็น Aupair นะคะนิวก็มากับเอเจนซี่ BTA ที่ไทยนะคะ แล้วก็ที่นี่จะเป็น Great Aupair ค่ะ ตั๋วเครื่องบินฟรีนะคะ เพราะว่ารวมอยู่ในค่าต่างๆที่เรากับ host จ่ายให้กับทางเอเจนซี่ไปแล้ว ฟรีทั้งขามาแล้วก็ขากลับถ้าอยู่จบจนครบโครงการนะคะ ส่วนข้อมูลแล้วก็ขั้นตอนการส่งเอกสารต่างๆ กว่าที่จะได้มาเป็น Aupair หรือว่าก่อนที่จะมาเป็น Aupair นิวทำงานอะไรมาก่อน จบอะไรมา ก็เดี๋ยวจะมาเล่าทีหลังนะคะ เรื่องราวเส้นทางก่อนที่จะได้มาก็คือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคน แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนหมดหวังนะคะ เพราะว่าถ้าเราตั้งใจจริงๆ ยังไงก็ต้องได้มาค่ะทุกคน เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เตรียมเอกสารให้พร้อม แล้วก็เตรียมเงินให้พร้อม ถ้า3อย่างนี้พร้อมก็คือได้มาแน่ค่ะ เรื่องที่จะเล่าวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมาเล่าในคลิปถัดๆไปนะคะ พร้อมประโยชน์และสาระที่มากขึ้นกว่าคลิปนี้นะคะ ส่วนภาพพื้นหลังในวันนี้ที่เป็นคลิปพื้นหลังก็คือเป็นแค่ prop นะคะ กับข้าวก็ไม่สามารถกินได้จริงนะคะ เพราะว่าเกี๊ยวไม่สุกอย่าหาทำนะทุกคน เกี๊ยวเขามีไว้ทอดก็เอาไปทอดเถอะ อันนี้มาอบไมโครเวฟก็คือกินไม่ได้นะคะ ได้แค่ซดน้ำแล้วก็กินผักกับแฮมนะคะ แบบฉันทำอะไร แต่ใดๆก็คือบรรยากาศดีมาก ตอนนั้นจะน่าจะหนาวประมาณ -1 -2 องศา เอาละค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาสละเวลาฟังคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ